ย้อนไป เมื่อวันที่
First Premier League win over the Red Devils in almost 4 years.
11 กันยายนปี 1999 เลยครับ พรีเมียร์ ลีกประจำฤดูกาล
Liverpool had beaten Arsenal in their last game,
1999 ถึง
but other indifferent results had left them in ninth place after five matches of the season.
2000 นัดที่ 7 ของฤดูกาลครับหงส์แดง ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับผมให้รู้ไป
United hadn't looked back since drawing their opening game against Everton.
เลย ว่าแดงเดือดนี่ มันเดือดมานานแล้ว ครับผมเราไปดู
They'd won their next five league games and occupy top spot in the table.
เสร็จรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้ง สองฝั่งกันดีกว่าครับ
Liverpool manager Gerard Houllier was in his first full season in sole charge of the Reds, but was still looking for his first win over Manchester United.
ลิเวอร์พูล เจ้าบ้านมาในระบบ 4-4-2 นะครับ ผมกุนซือเป็นเช ราอูริเย่ ครับผู้รักษาประตูเป็นซานเดอร์เวตเตอร์เฟลหลัง 4 คนมีริกแบร์ซองซามี่ฮู เปียเจมี่คาร์เกอร์และโด
Houllier kept faith with the same starting 11 that had beaten Arsenal.
มินิกมัตเตโอ กลางมีเดวิดทอมสันสตีเฟ นเจอรา
There was still no starting place for Michael Owen, who is recovering from injury.
ร์ดตอนนั้นใส่เบอร์ 28 ครับแพทริกแบเกอร์และกัปตันทีมเจมี่ เรดแนบหมายเลข
Titi Camara partnered Robbie Fowler in attack.
11 คู่หน้าครับผมเป็นตีตี้กามาราคู่กับร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับสำรองมีไมเคิลโอเว่นด้วยครับ
Massimo Taibi, who'd signed from Venezia for £4.5 million,
ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้มี 2 ผู้เล่น ได้ลงสัมผัสแดงเดือดเป็นครั้งแรกประตูจากเวเนเซียครับมาซิโมตาอี
was given his debut in goal for United. There was also a debut for French defender Mikael Silvestre, a £4 million
บี้ครับผมและ มิกาเอลซีเวสครับ ตัวละ 4 ล้าน ครับซิลแวนที่สอยมาจากอินเตอร์มิลานกุนซือเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันครับ
purchase from Inter Milan. Raymond van der Gouw and Gary Neville were the players who made way to accommodate United's new signings.
ผู้รักษาประตู เป็นไตอีบี้ ครับหลังมีฟิลเนวิลยาส ตามเฮนนิงเบิร์กและมิกาเอลซิลเวส กลางมีเดวิดเบ
Otherwise, it was the same team that had thrashed Newcastle 5-1 in their last fixture.
คแคมนิกกี้บัตพอสโคและไรอันกิกและคู่หน้าครับ ดไวยอกและแอนดี้โคลสำรองเนี่ยมีโอเรกุนนาโซชาและเท็ดดี้เชอ
Andy Cole had scored four times in that one. Your match commentator is John Champion.
ริงแฮมครับผมโอ้โหเด็ดจริงๆนี่ครับผู้ตัดสินเป็นบาร์เบอร์ครับ ไม่ใช่ช่างตัดผมและเกมเริ่มแล้ว
One of the headline fixtures of the English domestic season.
ครับผมมาดูกันจะเป็นอย่างไร
Matteo.
เริ่มมาไม่นานลิเวอร์พูลมาก่อนครับแบเกอร์ไหลมาเลดแนบเบิลคืนแพทริก
Patrick Berger.
แบเกอร์เข้าขวา
And again to Berger, who prefers his left foot.
ยิงไอสัตว์ ไป นู่นเลยครับโอ้โหแต่ทักทายก่อนเป็นแพทริกแบเกอร์ครับผมยาวรูปรอเชียวแล้วมาดูแมนยูหนุนยาวขึ้นมาหน้ากระโทษริกแบร์ซงมงสกัดออกมาได้ครับนิกกี้
Song.
บัตแย่มาเข้าทางเดไวยอครับเดไวยอแปะไปซ้ายไรอัน
Berger challenged by Butt. Here's Dwight Yorke.
กิกกิกยอดเข้ามาโอ้โห
Giggs is wide. It's an own goal!
เจมมี่คาราเกอร์ครับมงเข้าประตูตัวเองซานเดอ
Jamie Carragher
ร์เวตเตอร์เฟลบอกไอสัตว์อย่างคมเลยครับจังหวะนี้โอ้
in front of the Liverpool supporters on the Kop
โหเจมมี่คาราเกอร์ครับ
has given Manchester United
ชอบมงที่เสา
a third-minute lead.
แรกหวังจะให้มันออกหลังสุดท้ายตุงตาข่าย ครับ
And it was all down to the persistence of Butt and Yorke,
นี่ฮะริกแบร์ทรงมงมาครับแบเกอร์เกือบเก็บได้ นิกกี้บัตกระโดดตัด
and then the quality of Ryan Giggs' delivery from the flank.
หน้า เข้า ทางเดไวยอกออกซ้ายยัดเข้า มาไรอันกิก
It was a devil of a ball to defend.
และนี่เลยครับกลัวเดไวยอกจะทำประตูได้ครับผมจังหวะนี้ครับ
And just by making contact, Carragher gave his goalkeeper Westerveld no chance.
ทางด้านของ คาราเกอร์ตัดหน้ามงแม่งเลย ครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับผม เข้าประตูตัว
Manchester United in front
เองครับนำอย่างไวเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
at Anfield. 3 minutes played.
1-0ครับโอเชราอูริเย่เซ็งเลยครับผมเอาเลยครับ3 นาทีเท่านั้นเองและไปดูฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับซ้ายเจมี่เรดแนบยอด มาฮูเปียมองตั้งมาครับได้ครับเป็นโทษแบเกอร์ยิงสวนข้ามคานออกไปครับผมโอ้โหนี้มีโอกาสยิง2
Beat towards Hyypiä. And Berger.
ครั้งเลยครับแล้วมาดูริกแบร์ซองไหลมาจังหวะนี้มีร่วงครับเข้าทางฟาวเลอร์ฟาวเลอร์มาได้เฉยครับ
Fowler.
ฟาวเลอร์เข้าซ้ายยิงตรงตัวไตบี้ครับผมจังหวะนี้ครับไม่มีอะไรล็อบบี้ฟาวเลอร์ได้จบสกอร์ครับมาซิโมไตบี้วันนี้
And still Robbie Fowler.
ยังไม่มีจังหวะผิดพลาดและมาดูฟรีคิกของแมนยูครับขวาเดวิด
And Yorke in the box.
เบคแคมครับมีตัวหลอกก่อนและเบคแคม
Being joined now by Stam.
ขวาหยอดเข้ามาได้บอลเรียบร้อยครับผมโอ้โห
Here's Beckham. And a quick header. Two. Andy Cole.
2-0เป็นแอนดี้โคลครับผมยิงเข้าไปครับลูกกลาง อากาศนี่โหด
And what happened to the Liverpool marking?
จริงๆกระโดด เทคแล้วมงจ่อๆเรียบร้อยเลยครับผมแผงหลังลิเวอร์พูลครับจังหวะนี้ปล่อยได้ยังไงครับหยอดมา
Beckham with a trademark delivery.
แอนดี้โคกระโดดคนแรกของแถวเลยครับโอ้โห
And in a land of giants,
เรียบร้อยเลยครับซานเดอร์เวสเตอร์เฟลหมดสิครับจังหวะนี้ได้มงตรงตัวครับผมแต่ว่ามันแรงและเร็วและจวนตัวครับรับไม่อยู่เข้าไปเลยครับผมมันใกล้เกินเหตุโอเดอะคอปเซ็งเลยครับ 2-0 แมนยูขึ้นนำในนาทีที่ 18 ครับผมมันเร็วจริงๆครับหงแดงตามหลัง 2 ประตูแล้ว และมาดูจังหวะนี้ลิเวอร์พูลได้ฟรีคิกนะครับผมหน้ากรอบเขตโทษหยอดมาซ้ายเรียบร้อยครับผมซามี่ฮูเปียครับนี่แหละครับตัวใหม่ของลิเวอร์พูลเหมือนกันและนี่คือประตูแรกของเขากับลิเวอร์พูลณพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับและไอ้ไตบี้ครับผมที่ว่าดีๆวันนี้พลาดครับโอ้โหจังหวะนี้ครับหยอดยาวมาเรดแนบไอ้ไตบี้ว้าวครับปิ้นมาฮูเปียมงจอเรียบร้อยเลยครับมาซิโมไตบี้ออกมาไม่เจอบอลครับผมซามิฮูเปียวิ่งมารอแล้วมงเข้าไปครับตัวใหม่ของลิเวอร์พูลสอยมาจากวิลเลียมทเวครับผมโอ้โหนี่เลยครับประตูแรกของเขากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชราอูริเย่นี่ฮะสะใจครับไล่มาแล้วไตบี้นานี่เซ็งเลยครับผมโอ้โหครับลิเวอร์พูลไล่ขึ้นมา1-2ครับนาทีที่ 23โอ้โหเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันครับหน้ายังหนุ่มอยู่เลยเพิ่งได้ยศเซอร์หมาดๆเครียดเลยครับผมตอนนี้ครับโดนไล่มาและมาดูฟรีคิกของลิเวอร์พูลสักหน่อยครับไตบี้โดนยิงเร็วนี่ไม่เข้ากรอบครับเจมี่เรดแนบครับรูปรอกัปตันทีมตอนนั้นเหมาหมดกันลูกดิ่งจังหวะนี้เล่นเร็วแต่ไม่เข้ากรอบและลิเวอร์พูลใหม่แล้วแบเกอร์ได้ยิงติดเซฟออกหลังไปเตะมุมครับไตบี้เริ่มโชว์ของแล้วครับตอนนี้ครับแพทริกแบเกอร์วันนี้ได้ซองบ่อยครับผมแล้วก็ได้จูนเรื่อยๆคราวนี้เข้ากรอบแล้วครับจะมุดเสาเอาและเป็นลูกเตะมุมครับแบเกอร์ทางด้านขวามาดูกันครับแพทริกแบเกอร์จังหวะนี้หยอดเข้ามาไตบี้ขวาได้ครับโอ้โหไม่มีอะไรครับไตบี้เอาไตบี้มองครับผมออกบอลเร็วโอ้ยแล้วเร็วถูกตัวครับแบ็คแคมจังหวะนี้ยัดยาวขึ้นหน้ามาเอากิ๊กหลุดเลยครับทีเดียวหลุดกิ๊กซ้ายยิงโอ้ติดเซเว่นเฟลครับผมแล้วมีดึงกันยังไงครับรวบผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรลิเวอร์พูลฉกมาได้ครับโอ้โหเกือบโดนเบ็คแคมแม่นจริงๆและท้ายครึ่งแรกในฟรีคิกครับขวาเดวิดเบ็คแคมหยอดเข้ามาคุกคิกอ้าวเรียบร้อยซะอย่างนั้นครับผมโอ้โห3-1ครับและเหมือนจะเป็นการทำเข้าประตูตัวเองอีกแล้วครับกล้องซูมมาเฮนนิงเบิร์กครับจังหวะนี้เป็นใครอะไรยังไงไปรอดูกันครับหยอดเข้ามาเฮนนิงเบิร์กมงโอ้โหมั่วซั่วไปหมดครับผมดูอีกทีมงจังหวะนี้ลิกแบร์ซองปิ้นมาไอสัตว์คาราเกอร์ครับโอ้โหประตูที่2ครับทำเข้าตัวเองและแมนยูขึ้นนำ 3-1 คาราเกอร์มีลุ้นแฮตทริกทุยไอสัตว์ไม่ใช่ครับครึ่งหลังมาดูแมนยูหยอดมาซ้ายจังหวะนี้กิ๊กเข้ามาในกรอบเขตโทษหยอดมาแอดดี้โคมงผิดเหลี่ยมออกหลังไปครับโอ้โหน่าเสียดายครับแอดดี้โคยังคง1-3ครับและไปดูฟรีคิกลิเวอร์พูลขวาครับจังหวะนี้แพทริกแบเกอร์อยู่ที่บอลฮูเปียมาแล้วครับขวาหยอดมาจังหวะนี้มงสกัดไปได้ครับเอามาเตโอมงโชคคาราเกอร์ยัดมาแล้วเอาซิเวไอสัตว์เกือบครับโอ้โหนี่คืนหลังโคตรอันตรายเลยรอดไปครับมิกาเอลซิเวตและลิเวอร์พูลมาอีกครับร็อบบี้ฟาวเลอร์ยกบอลมาวลาดิเมียร์ซัมมิเซอร์โอ้โห ไตบี้เซฟได้เฉยเลยครับนี่เลยครับโชว์ของและมาอีกแล้วครับแต่มุมลิเวอร์พูล ยอดมามงจ่อๆก็ติดไตบี้ครับฟาวเลอร์มึงจะเหนียวไปไหนครับวันนี้มาซิโบไต
Corner is Again to Manchester United's rescue.
บี้นี่แหละครับทำเป็นสั่งเพื่อนเลยเพื่อนบอกไอสัตว์เมื่อกี้มึงพลาดล็อบบี้ฟาวเลอร์มงจ่อๆที่เสาสอง ครับจังหวะนี้นี่โอ้โหตรง
Reputation that was in tatters at half-time is gradually being.
ตัวครับน่าเสียดาย
Smitzer.
ก็ยังไล่มาไม่ได้นะครับลิเวอร์พูลมาดูครับจังหวะนี้บอลยาวๆมาในกรอบเขตโทษอ้าวหลุดครับมุมแคบยิงติดเซฟอีกแล้วครับร็อบบี้ฟาวเลอร์จังหวะ
Beckham.
นี้ครับโอ้
So sharp stop by Taibi.
โหไตบี้วันนี้นี่น่วมแล้วครับผมโดนบอลอัดใส่ลำตัวอัดใส่แขนไม่หยุดไม่หย่อนแต่ยังคง1-3ครับหงแดงมาใหม่ครับฟาวเลอร์ออกซ้ายไปมาเตโอจ่ายมาทีเดียวครับแบเกอร์อ้าวแบเกอร์หลุดซ้ายยิงและเรียบร้อยครับเอาเลยครับลิเวอร์พูลไล่ขึ้นมา2-3ครับแพทริกแบเกอร์ชี้เพื่อนเลยครับบอกจ่ายสวยครับจังหวะนี้เล่นกันจังหวะ เดียว
His second of the season,
ฟาวเลอร์ครับผมตรงกลางก่อนครับแปะซ้ายไปแบ็กซ้ายครับโดมินิกมาเตโอเบิร์นมาทีเดียวครับแพท
Manchester United. The end product of perhaps Liverpool's best move of the game.
ริกแบเกอร์หลุด เข้ามาซ้าย ยิงครับผมโอ้โหทางด้านของไตบี้จะไปปิดเสาแรกครับ
Ball into feet,
แบเกอร์หลอกยิง ทันทีครับบอลกลิ้งช้าๆให้
shielded from Berg,
เสียวเล่นครับมาเสาสอง
and Berger scores 3-2.
เรียบร้อยครับผม2-3ลิเวอร์พูลไล่ขึ้นมานาทีที่68แล้วมาดูจังหวะนี้ครับผมลิกแบซองกับแอนดี้
Andy Cole being buffeted once more by Song, and
โคครับงัดกันไปงัด กันมานี่แหละครับแถมเป็นคาราเต้เลยไอสัตว์เตะแล้วแอนดี้โคเนี่ยกระโดนใบเหลืองไปแล้วครับแบเกอร์กดดันเลยครับ
Has already to refuse,
บาร์เบอร์ครับผมโดนตะโกน ใส่หูและนี่ครับสอง
and a second yellow
เหลืองและแดงแอนดี้โคโดนไล่ออกเอาเลยครับลิเวอร์พูลตามหลัง1ประตูและแมนยูเหลือ10คนมาดูการยิงไกลฉลับครับแล้วปิ้นมาไมเคิลโอเว่นยิงและโอ้โหชนเสาครับลงมาเป็นตัวสำรองครับผมเบบี้โกครับไมเคิลโอเว่นจังหวะนี้จะเข้าอยู่แล้วแต่ไม่เข้ากรอบน่าเสียดายครับดูกันอีกทีโอเว่นยิงบอลมันลอดขาไตบี้ไปแล้วครับผมแต่ว่าครับโอเบียดเสาออกไปน่าเสียดายครับผมแล้วมาดูในช่วงท้ายเกมแมนยูที่คนเหลือน้อยกว่านี่พาไปมุมธงเลยครับงัดกันอยู่ครับผมสุดท้ายมาเตโอจิ้มออกข้างไม่ได้ครับผมเป็นทุ่มของแมนยูโอ้นี่ครับเซอร์อเล็กก็เตือนแล้วหมดหรือยังหมดหรือยังนี่ฮะเซอร์อเล็กถามครับผมก็ยังไม่หมดครับก็ยังต้องพยายามต่อทางลิเวอร์พูลและแมนยูครับผมผู้ตัดสินบาร์เบอร์บอกใจเย็นดิปะโทอย่ามากดดันนี่แหละครับมองอาหมดก็หมดทุยปะโททำไมมึงเล้าลมง่ายจังวะ
means the end of Andy Cole's match. The 3 minutes promised by Graham Barber.
อ๋อยังไม่หมดครับผมทุ่มเข้ามาจังหวะนี้แมนยูหนุนยาวๆมาจังหวะนี้ถึงหรือเปล่าครับจะสุดเส้นเหนียวกันแล้วก็ผู้ตัดสินยังไงครับผมเดไวยอกอ้าวจบเกมซะอย่างนั้นครับผมเดไวยอกยังงงเลยมึงเป่าทำไมจบไปครับแดงเดือดปี 1999 ที่แอนฟิลด์ครับผม